ไปที่เรื่องเตือนภัยกันหน่อยโอ้นี่เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่
ค่ะ
โอ้โห
เหนือชั้นขึ้นมาอีก
คืออยากจะบอกว่ามิจฉาชีพที่เป็นคอลเซ็นเตอร์นี่ตอนนี้มาทุกรูปแบบจริงๆพี่ฝน
โอ้โห อันนี้เป็น call center นะคะ ที่เขาไป หลอกนักศึกษา
ครับ
ให้ถ่ายรูปตัวเองเนี่ยแหละค่ะ
อืม
แล้วก็ไปเรียกค่าไถ่กับผู้ปกครอง คนเป็นคุณพ่อคุณแม่
อืม ครับ
อันนี้น่ากลัวมากนะ เดี๋ยวไปดูภาพนี้กันนะคะ
ครับผม
คือทางพลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวงค่ะ ที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เขาก็เผยว่าช่วงนี้มีเคสแบบนี้เยอะเลยนะคะ เป็นเคสที่ผู้เสียหายโดนในรูปแบบเดียวกัน ซึ่งมิจฉาชีพจะใช้วิธีการโทรศัพท์หาพ่อแม่ แล้วก็ส่งรูปลูกหลานที่ถูกควบคุมตัวไปให้ โดยที่พ่อแม่ไม่สามารถติดต่อลูกหลานได้ ก็เลยทำการโอนเงินให้ หลังจากนั้นลูกหลานก็ติดต่อกลับมาค่ะ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นการเรียกค่าไถ่นะคะ เมื่อสอบสวนเชิงลึกค่ะ ก็พบว่าเป็นคดีที่ลูกหลานถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาข่มขู่นะว่าเอ๊ะเนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะ และได้บังคับให้ถ่ายคลิป ส่งให้กลุ่มมิจฉาชีพ เพื่อนำไปเรียกค่าไถ่จากพ่อแม่อีกครั้ง โดยให้โอนเงินผ่านบัญชีลูกหลานของตัวเอง หรือเข้าบัญชีม้า แล้วทางมิจฉาชีพก็จะหลบหนีไปตรวจสอบไม่ได้
วิธีการเขาทำยังไงวิธีการคือกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะใช้วิธีการโทรศัพท์ผ่านระบบ
ค่ะ
VoIP นะฮะหรือ Voice over Internet Protocol เข้ามือถือของผู้เสียหายสุ่มนักศึกษาในระดับชั้นอุดมศึกษานะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กเรียนดีแล้วก็อ้างตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่รัฐนะฮะเพื่อขู่ให้เหยื่อเนี่ยตกใจว่าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือว่ามีหมายจับต่างๆฐานฟอกเงินจากนั้นก็ทำทีเหมือนว่าจะช่วยเหลือไม่ให้น้องเนี่ยถูกดำเนินคดีนะให้โอนเงินมาให้พี่นะหรือไม่ก็โอนเงินไปที่บัญชีม้านะฮะถ้าไม่มีเงินเนี่ยก็แนะนำให้ผู้เสียหายเนี่ยย้ายออกจากที่พักปัจจุบันแล้วก็ให้ไปซื้อเชือกนะฮะหรือว่าเทปกาวแล้วก็มีการสั่งให้ปิดโทรศัพท์ด้วยก่อนให้ผู้เสียหายเนี่ยใช้ผ้าเทปเชือกเนี่ยนะฮะผ้าเทปหรือว่าเชือกก็ดีมัดมือเท้าตัวเองแล้วก็ถ่ายคลิปเพื่อสร้างสถานการณ์ว่าถูกลักพาตัวไปแล้วก็ให้ส่งคลิปกลับมาให้มิจฉาชีพเพื่อที่มิจฉาชีพจะได้ส่งไปให้พ่อแม่ของน้อง
ค่ะ อ๋อ
โอ้โหมันขนาดนี้
ลึกล้ำมากๆอ่ะคุณผู้ชมคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวงกว้าง
โอ้โห
แล้วก็มีหลายเคสมากๆที่โดนแบบอะไรแบบนี้นะคะ เรามาสังเกตข้อควรระวังกันนะคะ ซึ่งทางตำรวจเขาก็บอกว่าให้สังเกตดังนี้นะ มิจฉาชีพจะสุ่มผู้เสียหายจากนักศึกษาระดับอุดมศึกษาค่ะ ซึ่งพักอาศัยอยู่ตามหอพักเพียงลำพังมิจฉาชีพจะใช้ถ้อยคำที่มีประสบการณ์หว่านล้อม หรืออาจจะเป็นการข่มขู่ชักจูงให้ตกใจกลัว เช่น อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ แจ้งว่ามีหมายจับ หรือมีคนเอาข้อมูลไปเปิดบัญชี แล้วเอาไปฟอกเงิน จะถูกดำเนินคดีนะ ถ้าหากว่าถูกดำเนินคดีเนี่ยจะไม่ได้เรียนต่อนะ สร้างความหวาดกลัวให้กับเด็กนั่นเองนะคะ
อืม ครับครับ
แบบที่ 3 ก็คือจะใช้โทรศัพท์ผ่านระบบ VoIP นะคะ ซึ่งจะมีหมายเลขเนี่ยไม่ถึง 10 หลักนะสังเกตไว้เลยค่ะ ถ้าหากว่ามีสายโทรเข้ามานะ ประมาณว่ามีเลขข้างหน้าคือบวก 697 หรือบวก 698 สังเกตได้เลยว่าน่าจะโทรมาจากต่างประเทศ ถ้าหากว่าโทรกลับเนี่ยจะไม่มีคนรับสายค่ะ แล้วก็มีการพัฒนารูปแบบการหลอกลวงนะคะ โดยผสมผสานระหว่างแผนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กับการเรียกค่าไถ่จะเน้นที่กลุ่มนักศึกษาเพื่อทดแทนปริมาณเหยื่อที่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคนเชื่อแผนแบบเดิมๆละ
อืม
นะคะ แล้วก็ที่เขาเน้นที่กลุ่มนักศึกษาเพราะมีการสั่งซื้อของไงเริ่มลงทุนแล้วก็บางคนนะอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับการพนัน จึงทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้าถึงง่ายขึ้น และข้อมูลที่ใช้ข่มขู่ก็สอดคล้องกับชีวิตประจำวันของน้องๆเขาด้วย
อืม โอ้โฮ
อันนี้ต้องระวังตัวกันนิดนึงนะคะ
ครับผม